สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ทุกรุ่นรวมกันผมมีอยู่ประมาณ400 คันนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูโซน A ครับโซน A เนี่ยจะมีรถกระบะครับแคปเตี้ยออโต้และแมนนวลจอดอยู่ประมาณ 6 คันนะครับแล้วก็จะมีพวก SUV ครับรวมถึง MPV นะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 20 กว่าคันนะครับจะพาพี่ๆรับชมกันให้ครบทุกคันเลยนะผมสัญญานะครับและผมพิเศษให้นะครับใครดูคลิปนี้นะครับแล้วทักมาหาผมนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีทุกคันนะครับขอรถอายุไม่เกิน 10 ปีผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีครับซ่อมศูนย์คุณซื้อ Toyota ซ่อมศูนย์ Toyota ครับซื้อ Honda ซ่อมศูนย์ Honda นะครับ warranty ให้นะครับครบๆเลยกระบะก็แถมนะครับ Honda นี่ครับ BRV ก็แถมนะครับเวลอสสีดำก็แถมนะครับหรือจะเป็น Camry คันนี้ก็แถมนะครับเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ SUV นะแล้วก็ไม่ใช่กระบะแต่เดี๋ยวพาดูกันก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่ครับเป็นแบบคืนป้ายนะคืนป้ายเขานะครับคันนี้เจ้าของเดิมขอป้ายคืนนะครับเดี๋ยวรันใหม่ให้นะเผื่อใครสนใจครับติดต่อเข้ามาได้ 065-951-3374 Camry คันนี้ครับ 2.0 รุ่น G ปี 15.16 นะเลขไมล์ 101,000 นะครับฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,000 กว่าบาท 8,500 8,600 นะเผื่อใครสนใจ Camry 2.0 รุ่น G ครับคันนี้จัดได้จัดเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างด้วยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างคันนี้นะครับเป็นรถบ้านครับแต่ประวัติศูนย์ครบครับราคาอยู่ที่ 479,000 ผ่อนประมาณ 8,000 กลางๆนะครับก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับแล้วก็ผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีซ่อมศูนย์ครับสนใจคันนี้ทักเข้ามา 065-951-3374 ครับมาครับดูคันต่อไปเดี๋ยวพาดูโซนนี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวขอพาดูนะครับโซนรถ เขาเรียกว่า SUV หรือ MPV กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูกระบะคันนี้ 8060 ครับ BRV ราคาดีนะ 379,000 ไมล์ 140,000 ครับ 1.5 ตัว V นะครับอันนี้เป็นแบบ 5 ที่นั่งนะ BRV ผมมี 7 ที่นั่งกับ 5 ที่นั่งอันนี้ให้ดู 5 ที่นั่งก่อนนะราคา 379,000 นะ379 ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะผ่อน 7,000 กว่าบาทคันนี้นะครับได้ BRV ครับรถ 5 ที่นั่งนะสีเทาครับมีแหลกหลังคาให้นะครับคันนี้ปีประมาณ 16 นี่ภายในสวยงามน่าใช้ครับได้เบาะหนังสีดำแล้วนะครับค่าย Honda ด้วยผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีนะ1 ปีเต็มนะครับเบาะหลังพับได้แบบนี้แล้วมันพับง่ายด้วยนะครับนี่เอ็นนี่เห็นไหมพับได้นะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้พื้นที่ใส่สัมภาระเยอะมากคุณนะครับใส่ของได้เยอะเลยนะครับอเนกประสงค์นะครับขับไปเที่ยวเนาะวันหยุดกับครอบครัวคันนี้สบายๆนะรองรับน้ำมัน E85 E10 91 95 ครบครับ 379,000สำหรับคันแรกมาดูคันต่อไปนะคันต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูโซนนี้กันก่อนไปดูเวลอสกันไหมเวลอสสีขาวนะคันนี้เวลอสสีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะรู้สึกว่าราคาจะ6ต้นๆเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน 619,000 ครับปี 22 ไมล์ 50,000 1.5 Smart นะ1.5 Smart ครับเวลอสนะ warranty ศูนย์ยังอยู่อ่ะผมบอกเลยนะครับไมล์มันยังไม่เยอะนะแล้ว warranty ศูนย์มัน5ปีนะครับยังอยู่เลยกุญแจรองรับแบบ keyless นะครับได้ล้อแม็กแล้วภายในอย่างสวย นะภายในอย่างสวยรับสายวางสายตรงนี้ได้นะไมล์แค่ 50,000 ครับมีแท่นชาร์จไร้สายเรียบร้อยกล้องถอยจอ touch screen ครบครับภายในสี two-tone นะรถสวยครับคันนี้นะครับปียังใหม่อยู่เลยคุณปี 22นะรู้สึกจะ 22.23 อะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วไมล์แค่ 50,000 ครับเบาะหลังพับได้เป็น7ที่นั่งที่นั่งสบายนะเรานั่งได้จริงทุกที่นั่งนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ไม่อยากให้พี่พลาดกันนะครับข้างหลังก็พับได้ ไซส์นะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่า7ที่นั่งขนาดเล็กแต่ผมว่ามันก็ยังใหญ่กว่าพวกเขาเรียกว่า อวันซ่าอะไรแบบนี้เนาะนะครับเผื่อใครสนใจเวลอสครับผมมี2คันมีสีดำ มีอยู่3คันมีสีขาวคันนี้แหละ 619,000 นะผ่อนจะอยู่ประมาณสัก10,000นะ10,000เศษๆนะผ่อน 10,000 กับหลักร้อยนะครับผ่อนประมาณ 10,500 ประมาณนี้นะครับได้เวลอสสีขาวแล้วก็มีสีบรอนเทานะครับสีบรอนเทาเนี่ยเป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันจอดสาขา2และสีดำนะครับตัวพรีเมียมเหมือนกันจอดอยู่ข้างหลังนี้นะแต่มีลูกค้าดูอยู่เดี๋ยวผมพาดูคันนี้ก่อนนะเผื่อใครอยากได้ครับ Corolla Cross นะครับตัวไฮบริดผมมีอยู่มา 3-4 คันนะคันนี้7269นะครับคันนี้สีขาวครับผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีเหมือนกัน 779,000 นะคันนี้ปี 22 ครับไมล์ 70,000 นะไมล์ 72,000 นะครับคุณได้ Corolla Cross ครับประหยัดน้ำมันนะประมาณ24 โลลิตรนะครับได้ล้อแม็กใหญ่ๆนะครับตัวนี้ไฮบริดพรีเมียม กุญแจรองรับแบบ Smart Entry ครับเปิดเข้ามาข้างในนะเป็นสีออกดำตัดออกเขาเรียกว่าสีออกเลือดหมูอ่ะเนาะนะครับสีออกเลือดหมูแบบนี้นะครับนี่มี cruise control มีให้นะมี cruise control ครับนี่รถสวยน่าใช้มีกล้องถอยจอ touch screen นะครับไฮบริดพรีเมียมครับนะคันนี้ประตูท้ายเปิดแบบตัวแบบเปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะหลังพับได้ครับมีแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ข้างหลังแล้วพับง่ายมากคุณดูนี่ 770,000 นะครับ 779,000 นะผ่อนก็อยู่ประมาณสัก 13,000 นะผ่อน 13,000 หน่อยๆนะครับผ่อน 13,000 กว่าๆครับได้ Corolla Cross แบบนี้ปี 22 ครับไมล์แค่ 70,000 นะประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะเผื่อใครสนใจครับคันนี้จัดได้จัด 779,000 มาดูคันนี้ดีกว่านะสำหรับ เขาเรียกว่า MPV ขนาดใหญ่นะครับแล้วเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะเป็น MPV ที่เป็นเครื่องดีเซลนะคันเดียวในเพชรยนต์เลยคันนี้ราคาจะอยู่ที่ราคาป้ายนะ 600,000 กับอีก 9,000 เดี๋ยวผมลดให้นะเหลือ 590,000 บาทจบนะคันนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับคุณได้ Innova เครื่องดีเซลครับผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้ มีไฟตัดหมอกนะครับเป็น MPV 7 ที่นั่งผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 9,000 กว่าบาทจัดได้เลยไมล์ประมาณแสนกลางแสนกลางๆนะเดี๋ยวผมเช็คไมล์ประมาณ160,000 ไมล์160,000ครับ เครื่องดีเซลนะครับ ดูแลรักษาง่ายแล้วมันทนนะครับ มีจอกลางนะครับ มีกล้องถอยจอทัชสกรีนครบนะฟังก์ชันดีครับ นี่เบาะลายยังสวยคุณดูนะครับเบาะลายยังสวยเลยเผื่อใครอยากได้ครับรถครอบครัวนะครับที่เป็น MPV นั่งสบายนั่งได้จริงนะครับ7ที่นั่งนะนั่งสบายแบบ7ที่นั่งเบาะหลังพับได้นะครับกว้างขวางครับนี่มีแอร์ราวข้างบนนะนี่กดลงปุ๊บพับขึ้นมาเห็นไหมมันพับค่อนข้างจะง่ายแบบนี้นะครับมีที่วางแขนตรงกลางด้วยนะครับรถสวยน่าใช้ครับอินโนวา7ที่นั่งขนาดใหญ่เครื่องดีเซลครับ ราคาหน้าป้ายนะผมลดให้ 19,000นะครับเหลือ 509,000ผ่อน 9,000 กว่าบาทครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามา 065-951-3374 ครับไลน์ครับ @pek152 มาครับดูคันต่อไปมาดูเวลอสดำไหมนะตะกี้เราดูเวลอสขาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆดูเวลอสสีดำคันนี้ครับเวลอสสีดำ669,000นะ669 ไมล์60,000 ปี 23 ครับเป็นตัวท็อปสุดนะ 1.5 พรีเมียมครับสีดำยังหล่อเลยคุณดูนะครับมันเป็นเครื่อง 1,500 นะแต่ไซส์มันค่อนข้างจะใหญ่อะนะครับไปกันได้ทั้งครอบครัวได้ล้อแม็กลายเท่ๆไฟตัดหมอกมีให้แล้วกุญแจรองรับ Smart Entry ครับ นี้ได้ตัวท็อปเลย669ครับผ่อนอยู่ประมาณสัก 11,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 หน่อยๆอ่ะดอกเบี้ยนะเดี๋ยวผมจัดให้เริ่มต้น 2.39 เอง ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับคุณได้ตัวท็อปนะได้ตัวท็อปแบบนี้นะครับนี่พวงมาลัย multifunction เต็มระบบที่ชาร์จไร้สายนะครับมีจอยังไม่ลอกพลาสติกออกเลยนะครับคันนี้รถสวยครับนะเผื่อใครสนใจเวลอสครับ warranty ศูนย์ยังอยู่คันนี้นะไม่ต้องแถมประกันเครื่องเกียร์ก็ได้ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีนะครับเบาะหลังพับได้นะมัน7ที่นั่งนะครับเบาะหลังพับเรียบด้วยนะเผื่อใครสนใจนี่ดูคุณดูแอร์ราวอะไรต่างๆมีให้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ7ที่นั่งนะครับ ขนาดเขาเรียกว่าขนาดเล็กหน่อยนะครับแต่นั่งได้จริงนะแล้วก็นั่งสบายด้วยนะเวลอสคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังป้ายแดง 800,000 กว่าบาทครับรถปีเดียวนะรถปีกว่าๆนะครับนี่พับเรียบเลยอ่ะคุณดูนะครับใส่ของก็ได้เยอะนะนี่มองเข้าไปข้างในนะคันนี้ 669,000 ครับใครอยากได้เวลอสมาจัดคันนี้ได้ฟรีดาวน์ได้ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ครับได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนติดต่อมา 065-951-3374 ครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับ4 ปี 5 ปี 2.69 ครับ7 ปีครับจะอยู่6 ปีอยู่ที่ 3.3 3.69 7 ปีจะอยู่ที่ 4.49 ครับคันนี้ผ่อน7 ปีผ่อน 11,000 นะมาดูคันต่อไป Corolla Cross สีดำนะครับ Corolla Cross สีดำคันนี้679,000 ไมล์ 108,000 ครับปี 22เปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน รถปี 21 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณสัก 11,000 กว่า ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 กว่าครับคุณได้เป็นแบบไฮบริดนะครับ SUV crossover ประหยัดน้ำมัน 24 โลลิตรนะครับผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ 1 ปีเต็มนะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถสวยน่าใช้ครับภายในทรงสปอร์ตข้างนอกสีดำแล้วภายในก็เป็นสีดำสนิทแบบนี้เบาะนะครับผิวสัมผัส soft touch นุ่มๆครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control ให้แล้วนะครับเบาะหลังพับได้นะผมชอบนะเบาะสีดำมาดูสปอร์ตดีนะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับแอร์หลังมีให้นะครับนั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวครับ Corolla Cross คันนี้นะครับใครสนใจผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 เองนะ Cross คันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูคันต่อไปนะครับอันนี้ตัวท็อปเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไฮบริดนะเป็นHRV นะครับ HRV คันนี้ 599,000 1.8 ตัวท็อป RS ครับไมล์ 130,000 ปี 18 รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเหมือนกันนะเผื่อใครสนใจนะครับ HRV คันนี้ก็จัดได้นะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ HRV มีหลายคันนะราคาเริ่มต้น4 แสนต้นๆน่ะนะมี 1.8 1.8 EL 1.8 E 1.8 EL 1.8 RS นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้โมบิลิโอครับโอ้โหไซส์ใหญ่นะครับเป็นรถเก๋งที่ไซส์ใหญ่ราคาแค่439ผ่อนประมาณ 7,000 7,300 อ่ะ 7,400 ไม่เกินนี้ปี 20 ครับคุณปี 20.21 ไมล์ 50,000 แล้วได้เป็นตัว RS นะ 1.5 RS ครับรถสวยน่าใช้นี่คุณดูนะครับภายในผมบอกเลยอย่างกว้างนะครับรถที่มันค่อนข้างจะยาวอ่ะเนาะนะได้ push start แล้วนะครับได้ push start แล้วไมล์ 50,000 มีจอมีกล้องครบครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะเบาะสวยๆนะเบาะสวยๆเลยนี่คุณดูนะเบาะหลังพับได้ครับนี่เป็น7ที่นั่งนะเป็น7ที่นั่งนะครับราคา4กว่าๆคุณปี 20.21 ไมล์ 50,000 แล้วคุณได้ตัวท็อปครับแบบ รุ่น RS อ่ะนะครับเป็นตัวท็อปนะใส่ของได้นะครับจุคนก็เยอะนะครับได้7ที่นั่งนะตัว RS ครับทะเบียน5267ครับคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 ต้นๆ 7,000 กว่าๆนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับเผื่อใครอยากได้โมบิลิโอครับ7ที่นั่งนะครับที่เขาเรียกว่า มาชนกับเวลอสเลยนะเผื่อใครสนใจคันนี้ทักมา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 มีแอดนำหน้านะมาดูคันต่อไปคันต่อไปผมแนะนำคันนี้ครับเซียนต้า 1.5G 459,000 ไมล์ 70,000 นะคันนี้ปี 19 ไมล์ 70,000 นะครับเซียนต้าก็ขึ้นลงสะดวกครับเป็น7ที่นั่งขนาดเล็กของจริงนะครับขนาดเล็กได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับมีไฟตัดหมอกล้อแม็กแล้วนะครับประตูสไลด์ฝั่งด้านตรงข้ามคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้นะครับอีกฝั่งถ้าฝั่งนี้ก็สไลด์มือนะแต่มันก็สะดวกอ่ะนะมันเป็นเหมือนแวนเล็กรถตู้เล็กอ่ะนะครับสไลด์มือสะดวกครับขึ้นลงสะดวกนั่งสบายเบาะหลังตรงนี้เอนได้7ที่นั่งนะข้างหลังมีที่นั่งอีกนะ2แต่คุณสามารถพับไปใส่ของได้นะครับคันนี้ 1.5G ครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีน นะครับเนี่ยประตูก็ปรับไฟฟ้าตรงนี้นะ คุณกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยผู้ใหญ่ขึ้นลงสะดวกนะครับแล้วก็เครื่อง 1,500 นะเป็นเครื่องเดียวกับ Vios อ่ะนะเครื่องเขาเรียกว่า 1.5 นะครับ Dual VVTi เครื่องทนนะตัวเดียวกับ Vios ครับซ่อมไม่จุกจิกนะครับ 459,000 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะคุณได้เซียนต้าแบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลยมาคันข้างๆอันนี้เป็นตัวท็อปแล้วตะกี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นแค่ฝั่งตรงข้ามคนขับนะ อีกฝั่งหนึ่งมันสไลด์ได้แต่มันไม่ใช่ไฟฟ้าคันนี้ตัว G อันนี้มาตัว V ครับตัวท็อปนะครับนี่สังเกตนะคันนี้เป็นตัวท็อปล้อแม็กจากคนละลายนี่ ล้อคนละลายกันนะครับคันนี้จะได้เป็นปี 18 ครับไมล์ 69,000 ราคาเท่ากันเลยนะครับเก่ากว่าปีหนึ่งแต่ได้เป็นตัวท็อปประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยกดปุ่มอ่ะนะครับคุณกดปุ่มที่ด้านคนขับ หรือกดค้างที่รีโมทก็ได้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเองนะครับรีโมทเนี่ยประตูสไลด์ไฟฟ้าและมันได้เป็นเบาะหนังด้วยนี่นะถ้าตัวท็อปจะได้เบาะหนังครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับรถน่าใช้ครับคุณผมบอกเลยนะครับเนี่ยผม tap แค่เนี้ยนะประตูมันก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับสไลด์เปิดได้แบบนี้นะครับได้เบาะหนังด้วยนะครับ7ที่นั่งนะครับแล้วกดค้างจากรีโมทได้ไปกดที่เขาเรียกว่า เนี่ยเราดึงแค่นี้ก็ปิดแล้วนะครับแล้วก็เราสามารถไปกดนะตัวสัญญาณนะครับข้างด้านคนขับได้นะมากดตรงนี้นะครับเปิดปิดซ้ายขวาได้นะครับหวังว่าจะชอบกันนะคลิปนี้ใครชอบ SUV MPV กระจกออโต้แล้วเนี่ยนะครับตะกี้เราดูตัวรองท็อปมันจะมีแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมอันนี้จะมีซ้ายขวาเลยนะครับ นี่มีเขาเรียกว่าพวงมาลัย multifunction กล้องถอยจอทัชสกรีนไมล์ 69,000 459,000ผ่อน 7,000 กว่าบาท ปี 18 ตัวท็อปตัว V นะสนใจคันนี้ทักได้เลย 065-951-3374 ครับ มาดูคันต่อไปนะครับ CHR ครับ 1.8 มิตร คันนี้นะ59,000นะครับ59,000 ได้สีดำครับ ไมล์แสนเดียวนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,700 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,700นะเบอร์ใครสนใจครับ 1.8 มิตรคันนี้นะทักได้นะ065-951-3374 ครับ มาพาดูคันต่อไปนะมีอีก 3-4 คันที่อยากให้ดูนะครับหนึ่งในนั้นคือคันนี้ Mobilio ครับจอดอยู่2BRV จอดอยู่ 2 คัน คันนี้ 469,000 ปี 19 ไมล์70,000 ตัว SV นะอันนี้เป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับ Mobilio SV 7 ที่นั่ง ส่วนคันนี้ 479,000 นะครับไมล์130,000ปี 21 ปีค่อนข้างจะใหม่นะตัว SV นะครับตัวเดียวกันต่างกันที่ปีนะครับราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับสนใจคันไหนคุณทักมาได้นะ065-951-3374 ครับ Line @pek152 ผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีอะนะครับนี่ มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับภายในเบาะหนังแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบ 7 ที่นั่งนะครับเป็นแบบ 7 ที่นั่งเบาะหลังพับได้นะครับหวังว่าจะถูกใจกันนะใครชอบรถที่จุของได้เยอะๆนะครับยกสูงบ้างไม่ยกสูงบ้างกันแล้วแต่นะครับทักมาได้ 065-951-3374 ผมมีปี 19 กับปี 21 นะราคา diff กันเล็กน้อยนะครับมาดูคันต่อไปแนะนำเป็นคันนี้ครับ Corolla Cross ครับแบบเบนซินล้วนนะคันนี้ปี 23.24 ไมล์ 13,000 759,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 กว่าเบนซินล้วนครับล้อแม็กเปลี่ยนแล้วเป็นลายสีดำแบบนี้นะแม็ก 18 ปกติของเขาจะได้เป็นแม็ก 17 นะอันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับแม็กรู้สึกว่า10 18 19 นิ้วอะนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนมาให้นะครับมีกล้องถอยมีจอสกรีนภายในสีดำเบนซินล้วนใครยังไม่พร้อมไปไฮบริดคุณมาเล่นคันนี้ได้นะครับเบนซินล้วนไมล์ 13,000อ่ะ ไมล์น้อยนะครับรถสวยน่าใช้ไมล์น้อยนะครับมันจริงๆมันเหมือนกับตัวสปอร์ต ตัว 1.8 Smart นะครับแต่ Hybrid Smart อ่ะอันนี้ตัดได้เป็นตัว Sport Plus นะครับปี 23.24 ไมล์หมื่นเดียวนะครับ CRV ก็มีมาดู CRV ไหมนะครับคันนี้ทะเบียน 8012 นะครับรู้สึก899 หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูสคบคันนี้ 789,000 นะครับคนละเรื่องเลยนะคันนี้เป็น 2.4 S นะครับ ไมล์ 85,000 นะ 789,000 ได้ปี 21 ครับผมว่าคุ้มนะครับกระจกออโต้ครับมีกล้องถอยจอ touch screen นะมี cruise control 700,000 กว่าบาทแล้วคุณดูเบาะเขาดิอย่างหรูเลยอะนะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเผื่อใครสนใจครับ CRV คันนี้นะมีแอร์หลังอะไรต่างๆให้ครบอะนะครับเป็นแบบ 5 ที่นั่งนะเป็น 5 ที่นั่งนะครับ CRV คันนี้ 700,000 กว่าบาท 789,000 ได้ปี 21 ถั่วป้ายแดงก็ 50% ได้นะครับสนใจทักมา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 นะครับก่อนจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะผมอัปเดตรถนะวันนี้นะมีแถมแคมรี่เข้าใหม่คันนึงอ่ะที่เหลือก็ SUV MPV หมดเลยนะครับมีกระบะนะครับกระบะผมมีเกียร์ออโต้มีเกียร์ manual ถ้าสนใจรถกระบะทักมาได้นะผมมีช่องรถกระบะนะครับก็กระบะเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทมีนะครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์นะอย่าลืมนะทักมาฟรีรับประกันเครื่องเกียร์1ปีทุกคันเลยในคลิปเนี่ยที่คุณดูผมฟรีให้ทุกคันนะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ